ค่ะ
เฮ้ยมาเก็บ
เอา power bank ในกระเป๋านะเสียบแบตไว้หน่อยเถอะลูก
เก็บโอ้ยเก็บโอ้ย
เมตตาได้ค่ะนะคะ เราก็เพิ่งมาถึงนะคะอลินหิวหิวเหมาเลยลูกผลไม้บนรถนี่
เก็บไป
ผลไม้บนรถเหมาเลยลูก เหมาให้หนูหน่อยแม่ขายายแหลวก็มานะคะ แม่เนี่ย
จะได้เสร็จเลย
น้ำฝนน่าจะไปแห่งานใหม่ที่อุบลอ๋อเหรอ
เดี๋ยวหายเดี๋ยวหาย
ร้านก็ไม่มีช้างมาก็เลยไม่ได้เปิดนะคะ
ครับครับครับ
ร้อนเดี๋ยวเข้าร่มหน่อย
ใช้เวลานาน
เอาถอยมายายถอยมา
โอ้ย
เออรอคุณแม่เมตตาก่อนนะคะ ตอนนี้อยู่กับ กระเป๋าใหญ่นั่นแหละ
แล้วบอกไง
เมตตาครอบครัวอลินได้ค่ะอลินจะไปหารถกล้วยแล้วนะ จะยกออกมาทำไมกระเป๋าเหรอ เห็นกล้วยเรามาวุ่นเลย
โอ้ย
บอกว่าไปชาร์จในรถไว้ มันยังไม่มีไฟ ยายจ๋ารอก่อนรอออเดอร์ก่อนนะคะ ยังไม่มีออเดอร์ค่ะ วันนี้แม่อิมจะมาเหมารถแน่ๆเลย <laughs> ใช่ไหมแม่ชดเชยชดเชยเมื่อวานไม่ได้มา นี่นะคะ อาหารช้างของเราเต็มรถเลยทั้งสองนะคะ มีทั้งหญ้านะคะ แล้วก็ผลไม้ไว้ <laughs> อ่ะระดับคุณแม่แล้วนี่ดูว่ะแม่ดูช้างสินุ่น เต็มสนามเลย200เชือกนะคะ บุญใหญ่เด้นะคะ นานๆช้างรวมกันเยอะขนาดนี้ บุญใหญ่บุญใหญ่เลยนะคะ
นายนะไม่ได้มาบนนั้นนะ
ฐานะไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย ยายจ๋าคิดถึงมากเลยยาย ตามหายาย2 วันนะยายเพิ่งมาเมื่อเช้าบอก ยายเพิ่งมาเมื่อเช้านี่เองนะคะ เป็นยังไงยาย เหมือนตายายฝ้าฝ้าหรือเปล่า เหมือนตายายฝ้าฝ้าขาวๆข้างซ้ายเนี่ยอลินหิวกล้วยหวานๆแล้วค่ะอนุหิวกล้วยหวานๆแล้วค่ะหนูตาก็ถอดเสื้อแล้ว ยายแหลวเข้าฉากไหนไม่รู้
ทางนี้เลยครับ
ฉากช้างทะเลอะไรบ่ บอสเราก็อยู่ฝั่งนู้นนะคะแม่ รอเข้าฉากกัน รอเข้าฉากกัน นี่นะคะช้างรอเข้าฉากกันนะคะยายแหลวก็มา อาหารช้างของเราเต็มเลยนะคะออเดอร์เข้ามาได้นะคะ มีหญ้ามีกล้วยมีข้าวโพดมีแตงโมนะคะออเดอร์ให้ช้างได้นะคะ ในงานก็ประมาณ200เชือกนะคะ กราบขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านค่ะ อาลินกล้วย3ถุงนะคะ คุณพ่อสิงห์คุณพ่อสิงหาที่ไม่ได้เกิดสิงหาคุณพ่อสิงห์หรือเปล่าคะยายบัวลอยเข้าฉากไหน คุณยายบัวลอยเข้าฉากทะเลมั้งคะพ่อ น้องอลินน่ารักมากใช่แล้วนะคะ นี่นะคะ กล้วย โอ้เอากล้วย15หวี มางานมีถึงวันที่นะคะ วันที่17นะคะเฉพาะช้างนะ แต่ว่างานช้างแฟร์ก็อาทิตย์หนึ่งนะคะ เดี๋ยวยายจ๋า เอาเลือกไอ้ตัวสุกก่อน15หวี คุณพ่อสิงห์หรือเปล่า พ่อสิงห์สวัสดีคุณพ่อสิงห์ค่ะ ใช่คุณพ่อสิงห์ไหม สวัสดีนะคะ คุณพ่อ อาบูมไม่ลงมาช่วยล่ะ เอาตัวที่มันสุกก่อน พ่อเหมาย่าแจกเลย อ้าว บูมหายคิดว่าอยู่ในรถ
ถอย ถอยก่อน
ถอยก่อนยายถอยก่อนยายถอยก่อนหิวหิวหิว
ทั้งยายตั้งทั้งร้านเลยนะกู โอ้ ยายก็ยายร้านก็ร้านเลย
คิดว่าบูมอยู่ในรถ พ่อสิงห์ใช่ไหมว้าคุณพ่อ
มุดเนี่ยเลยอย่างนี้
วันที่ไปแจกหญ้าไม่เห็นคุณพ่อเข้าเลยที่วัดบ้านตาทิตอ่ะอลินหิวแล้วเร็วๆหน่อยคนตัดกล้วย
ทำนี้แล้ว
โยนมาก่อน
แม่อ่อน
โยนมาก่อน
เรื่องซ้ำมั่วจังเลยพวกนี้
โยนมาก่อนหิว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 กราบขอบพระคุณแม่อิมค่ะเมตตากล้วยหวานๆให้อลินนะคะขอบพระคุณแม่อิมค่ะ สาธุเป็นกับแม่อิมด้วยนะคะมีคะแนนล้นเหลือนะแม่ขากราบขอบพระคุณค่ะว้าคุณแม่เอ็นเจมาแล้ว <laughs> แม่ เหมาเลย1 คันรถนี่ คุณแม่เอ็นเจค่ะ ปอปอยังไม่ได้รูปให้ส่งให้แม่เลย
ออกฉากก่อนครับ
คุณแม่เหมาเลย1 คันรถนี่ ออเดอร์เพียบเลย <laughs> แม่ดูอ้าวเขาเรียกแล้วป่ะ โอ้ยเขาเข้าฉากแล้วไปก่อนลูกไปก่อน ไปก่อนลูกไปเข้าฉากก่อนแล้ว เข้าฉากช้างทะเลอ่ะไปลูกไปเข้าฉากก่อนค่ะ เข้าฉากก่อนอ่ะยายยังห่วงกินอยู่อ่ะยายไปเข้าฉากก่อนยายเร็ว <laughs> เขาเรียกเข้าฉากแล้ว เขาเรียกเข้าฉากแล้วไปเข้าฉากก่อนนะคะเดี๋ยวเราไปดูนะคะ คุณแม่ขาเหมาได้นะคะสองคันรถ <laughs> ย่ายังเต็มอยู่ฉากช้างทะเลเดี๋ยวพาคุณแม่ไปดูก่อน นี่นะคะ มาเดินท่านไหนจะแจกอาหารช้างนะคะแม่ มีหญ้านะคะมีผลไม้กล้วยแตงโมข้าวโพดนะคะ เยอะมากนะคะแม่คุณแม่เอ็นเจฟาร์มไปอย่างเนาะ นี่นะคะช้างกำลังเข้าฉากกันนะคะฉากช้างฉากทะเลนะคะฉาก เรียกว่าฉากอะไรนะ ฉากทะเลนะคะ เยอะมากนะคะช้างที่มาแสดงก็ประมาณ200เชือกนะคะ